เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักกะจัน ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
เมืองไทยเรามีสภาพทางธรรมชาติแตกต่างหลากหลายนะคะ คนที่เคยดูทุ่งแสงตะวันอาจจะเคยเห็นป่าดงดิบป่าเบญจพรรณป่าชายเลน วันนี้ทุ่งแสงตะวันจะพูดถึงพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะ เราจะไปถ่ายทำกันที่อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์และกว้างใหญ่มากแห่งหนึ่งของเอเชียเลยทีเดียว ที่นั่นรวบรวมความหลากหลายของทั้งพืชและสัตว์ กลายเป็นแหล่งดูนกชั้นดีของกลุ่มเด็กรักทุ่ง แห่งโรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคมค่ะ นอกจากไปดูนกที่นั่นแล้วนะคะ เด็กๆยังได้เรียนรู้ศึกษาระบบนิเวศต่างๆ อย่างมากมายเลยทีเดียว คนที่ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักพื้นที่ชุ่มน้ำว่าเป็นอย่างไร วันนี้ทราบแน่ๆ สักครู่ค่ะ
เมื่อก่อนเราไม่รู้เนี่ยมันต้นอะไรเนี่ยถอนทิ้งเนี่ยเกะกะ แต่นี้เรารู้แล้วถอนมันไม่ดีนะ
กระสานวลกับกระสาแดง รูปทรงคล้ายๆกัน
ก็ไข่
ก็พริกพริก
ไม่ใช่ สังเคราะห์แสง
ขายก๊าซออกซิเจน
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดย โตโยต้า น้ำดื่มตราสิงห์
นกนานาชนิดในทุ่งสามร้อยยอด เป็นบทเรียนนอกห้องเรียนที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นของต๋อง
ง่ายจังแล้วแล้วได้
ท็อป ต่อเติ้ลและขวัญ
ก็ดูสิเขาบอกเขาบอกตัวเมียเนี่ยเขาบอกว่า
สมาชิกกลุ่มเด็กรักทุ่ง
จูเวนไนนี่คือตัวเด็ก
โรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคมค่ะ
ตัว ตัวอ่อนเลยแหละ
วันไหนว่างก็ชวนกันมาฝึกวิทยายุทธวิชาการดูนก
เกตเวลาบินเนี่ย ขาชี้ไปข้างหลังคอ แต่นี้การการชี้ไปข้างหลังเนี่ยมันมีชี้ตรง
อาจารย์สุพจน์สุขพัฒน์ เป็นทั้งที่ปรึกษาและหัวหน้า
กับ
ชี้เอ็น
ทีม
กับค่อนข้างจะอะไรปล่อยขาลงข้างล่าง นกอะไรที่ที่ปล่อยขาลงล่าง
อีโก้งครับ
อีโก้งกับ
ตีนเทียน
ทำไมต้องเอาขาลงอย่างนั้น
ว่าเว
มันบินระยะใกล้มั้งครับ
เวลาลง ระยะใกล้
เออท็อปเขาท่าไว้บินระยะใกล้เพราะเตรียมที่จะ
ลง
ลงเหมือนเครื่องบินที่กำลังจะกะเออจะจอดแบบนั้นแหละ
จอด
ทุ่งสามร้อยยอดเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่
จะได้แวดครับ
อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด
ไอ้ดอกไปดูโชว์ตัวครู
ความกว้างใหญ่และความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ กลายเป็นแหล่งอาหาร
ชัดเจน
แหล่งอาศัย
แต่ mark เขาอยู่ไหนเครื่องหมายอยู่ตรงไหน
ของนกน้ำ ทั้งนกประจำถิ่นและนกอพยพนับร้อยชนิด
แต่พืชเขาไม่ใช้อย่างเดียวเขา
ผลิต
ก็
อืม
นี่ดูต่อไปว่าตำแหน่งที่หากินของอาหารของนกพวกนี้อยู่ที่ไหน แหล่งอะแหล่ง
ริมตลิ่ง
ริมตลิ่ง
ริมริมริมแบบเป็นหนองน้ำครับ
ริมริมเออเป็นหนองน้ำที่แฉะแฉะ
ตลิ่ง
เออ
ที่แฉะอาจจะเป็นตลิ่งหรือไม่ใช่ตลิ่งก็ได้ แล้วก็มีอะไรอยู่ด้วยอ่ะ
พวกหญ้า
มีพวกหญ้าพืชน้ำแฉะแฉะอยู่
พืชน้ำ ที่เห็นอยู่ก็ประมาณสี่สี่ห้าชนิด
อินทรีปีกลาย อีแจวครับ แล้วก็กระสานวลนะ เพราะนกกระสานวลมันเป็นนกอพยพฮะ แล้วก็มันแปลว่าหาดูได้ยากเลยฮะ เดี๋ยวนี้มันจะเหลือน้อยลงฮะ แล้วก็อินทรีปีกลายนี่ก็หาดูได้ยากเหมือนกันนะ ส่วนอีแจวเป็นนกที่ว่าผมชอบฮะ มันสีสีตอนช่วง breeding มันจะสวยฮะ ช่วงผสมพันธุ์ฮะ ช่วงแรกๆก็อ่านหนังสือครับ อ่าน bird อ่าน book bird ครับมา พอตกเที่ยงก็เข้าศูนย์ครับ มาอ่านหนังสือ
ที่โรงเรียนก็จะมีชุมนุมดูนกกลุ่มเด็กรักทุ่งนะครับ ก็มีสมาชิกประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าคนถึงได้ครับ ก็กิจกรรมก็ชั่วโมงหนึ่งอาจจะดูพวกไอ้ วิดีโอสารคดี ให้อ่านหนังสือเกี่ยวกับนกเกี่ยวกับธรรมชาติ
แล้วมีนกอะไรอีกครับที่ปากงุ้ม อ่า มีนกอินทรี มีเมื่อกี้มีน้องบอกว่านกอีเสือแล้วก็อีแร้งด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าหนูนาตามแถวบ้านเราเนี่ยมันเยอะ
กลุ่มเด็กรักทุ่งโรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
กับกับบริเวณหัวนะครับ ถึงมันจะเจาะต้นไม้ได้นะครับ
เป็นเด็กกลุ่มหนึ่ง ที่รวมตัวกัน
เห็นไหมครับ นกหัวขวานเนี่ย
เพื่อเรียนรู้และศึกษาสภาพแวดล้อมของทุ่งสามร้อยยอด
เราเคยเห็น มันเจาะต้นไม้ แรงๆไหมครับ อ่าใช่ครับไอ้พวกเคี้ยวเมล็ด
ทุกวันอังคาร สมาชิกแต่ละคน
เคยเห็นนก
จะมารวมกันที่ซุ้มเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
เป็นตัวนี้ จะหากินตอนเช้าตรู่นะครับ
ความรู้เรื่องนกธรรมชาติแล้วก็อี พวกพืชน้ำมันก็เยอะขึ้นครับ เมื่อก่อนเราไม่รู้เนี่ยมันต้นอะไรเนี่ยถอนทิ้งเนี่ยเกะกะ แต่นี้เรารู้แล้วถอนมันไม่ดีนะ มันถอนแล้วไม่มีพวกออกซิเจนให้เรา
พวกนี้นอกจากเป็นแหล่งหากินของเราฮะ ยังเป็นแหล่งแหล่งแหล่งอาอาศัยของสัตว์นะ
เด็กๆบอกว่าการดูนกได้มากกว่าการรู้จักนกค่ะ เพราะได้รู้ได้เห็นและศึกษาทุ่งสามร้อยยอด ซึ่งเปรียบเหมือนบ้านของนกไปในตัว ยิ่งรู้จักนก ก็ยิ่งรู้ว่าบ้านหลังนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายค่ะ
สังเคราะห์แสง
เขาจะสังเคราะห์แสงแล้วก็ผลิตก๊าซ คายก๊าซ ออกซิเจน ออกมาตลอดเวลาก๊าซที่สาหร่ายก็ได้รับก๊าซ
ออกซิเจนด้วย
ทุ่งสามร้อยยอด ถ้ามองกว้างๆ ก็เห็นแต่ทุ่งหญ้าสลับผืนน้ำกว้างไกล แต่ถ้าได้ดูใกล้ๆ
ความหนาความหนาของสลายเนี่ย
จะเห็นว่า
ความหนาของสลายเนี่ย
มีทั้งพืช
เท่ากันไหม
และสัตว์ชนิดต่างๆอาศัย
ไม่
ไม่เท่าของที่ก็
อยู่รวมกันค่ะ
มีสาหร่าย สาหร่ายข้าวเหนียวคือดอกเล็กสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีสาหร่ายเส้นด้าย หรือสาหร่ายไฟ ในนี้ก็มีสัตว์ สัตว์หลายๆชนิดเช่นจิงโจ้น้ำ แล้วก็ลูกปลาช่อน แล้วก็ ลูกคอกปลาต่างๆ แล้วก็มีปลาสลิดครับ
บึงน้ำจืดขนาดใหญ่ หรือทุ่งสามร้อยยอดแห่งนี้ น้ำท่วมขังตลอดปีค่ะ ถือเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งในเอเชีย
แล้วเราเจอบ่อย โลตัส
เพราะอุดมสมบูรณ์หลากหลายทั้งพันธุ์พืชและสัตว์
ใช่ป่ะ
รวมทั้งเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยที่สำคัญของนกน้ำค่ะ
มันสัมพันธ์ก็คือ เหมือนวัฏจักรอะครับ พืชผู้ผลิต สัตว์บริโภค และมีผู้บริโภคต่อๆกันไปอีกครับ
ก็ระบบที่นี่มัน ไม่มีใครสร้างขึ้นมาครับ มีธรรมชาติเขาสร้างมาเอง เราก็ เป็นนักเรียนนักศึกษาครับก็มาศึกษาหาความรู้ แล้วก็ ช่วยกันศึกษาว่าพืชนี้มีประโยชน์ยังไงเราจะรักษามันได้ยังไงพวกนี้ครับ
บาง ท่านมองว่ามันรก นะแต่ถ้ามองแบบลึกซึ้งจะรู้ว่าความรกนี่คือความหลากหลาย นะครับความหลากหลายในที่นี้หรือพูดให้เป็นวิชาการนี้เขาเรียกมีความหลากหลายทางชีวภาพ ความหลากหลายทางชีวภาพก็หมายความว่าที่แห่งนั้นมีพืช ชุมนุมอยู่เกิดขึ้นอยู่หลายชนิดมีสัตว์มาอยู่กับพืชเหล่านั้นหลายๆชนิดความหลากหลายคือความงดงาม นะ
เดี๋ยวเหลือแต่ชุดครับ
ช่วงสายแดดเริ่มแรง นกหลายชนิดซ่อนตัวหากินในพงหญ้า เด็กๆชวนให้หลบร้อนไปนั่งเรือชมความงามของทุ่งสามร้อยยอด มีเรื่องราวที่น่าสนใจรออยู่ สักครู่ค่ะ
เขาเรียกอีก้องหรือ แห้วทรงกระเทียมนี่มันเป็นผู้ ไอ้บำบัดน้ำอย่างดีเลย
ซุ้มสำหรับ นกอีโก้งเขาใช้หักขึ้นมาเพื่อใช้เป็นที่อาศัย นอน
สนับสนุนโดย องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
อืม
กู
อีโก้ง
คนเดี๋ยวนี้เขาเรียกไก่อูหนาวอ่ะไก่อู
อืม
เขาเรียกอีก้องหรือ
อูนา
ทุ่งสามร้อยยอดมีพื้นที่กว้างใหญ่หลายสิบตารางกิโลเมตร เติ้ลกับท็อปบอกว่ามาถึงทุ่งแล้วไม่นั่งเรือชมทุ่งอย่างใกล้ชิด
ไข่นี่จะจับเยอะมากเลย
ถือว่ายังมาไม่ถึงค่ะ ชวนมาที่หน่วยพิทักษ์อุทยานเขาขั้นบันได
นู่นมันแบ็คดองโก้
พูดค่อยนะ
เซ็งเซลหางปลา
เรือถ่อนี้อุทยานมีไว้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวและคนที่สนใจศึกษาธรรมชาติภายในทุ่ง ไปอย่างเงียบๆและช้าๆ จะได้ไม่รบกวนสัตว์และพืชมากนักค่ะ
ครับนี่ก็คือแห้วทรงกระเทียมนะ บริเวณนี้คือดอกของมันนะดอกมันจะมีอยู่บริเวณปลายยอดนะ แห้วทรงกระเทียมนี่มันเป็นผู้ ไอ้บำบัดน้ำอย่างดีเลยนะ
ซุ้มนี่ก็จะเป็น ซุ้มสำหรับ นกอีโก้งเขาใช้หักขึ้นมาเพื่อใช้เป็นที่อาศัย นอนในช่วงกลางคืน หลังจากหาอาหารแล้วเขาจะออกไปหาอาหารตาม ดงแห้วทรงกระเทียมนะครับ เสร็จแล้วกลับมาช่วงเย็นเขาก็จะกลับมาแล้วก็มานอนที่ซุ้มของเขาครับ เนี่ยครับลักษณะซุ้มนี่เป็นซุ้มเก่า
แล้วพวกนกเป็ดนะที่ว่ามันมาไข่นี่มันจะอุบอยู่เวลามันนอนนะมันจะอุบอยู่ในดงแห้วทรงกระเทียมหรือใน
โอ้เป็นดงแห้วทรงกระเทียม
ทุ่ง มันจะนอนอุบอยู่พนันเหรอ
แล้วระดับความสูงเนี่ยนกอีโก้งสูงเนี่ยแล้วพวกนกหนูแดงพวกอะไรนี่มันจะเตี้ยลงมาลดหลั่นลงมามั้ง
ครับ ประมาณสักจากนี้
ธูปฤาษีและแห้วทรงกระเทียมเป็นพืชชายน้ำที่ขึ้นตามขอบทุ่งค่ะ
แต่ บริเวณที่ไม่มีสลายนี่น้ำจะไม่ค่อยใสนะ
มีความสำคัญกับระบบนิเวศ
เนี่ย สังเกตดูนะน้ำจะใสแจ๋ว
เพราะช่วยลดความแรงของกระแสน้ำ พร้อมๆกับช่วยกักเก็บตะกอนและกรองสารพิษ
แล้วก็ ในป่านี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของพวกนกอีกนะ
ที่ไหลลงทุ่ง ในขณะเดียวกัน รากและหน่ออ่อนก็เป็นอาหารอันโอชะของนกบางชนิดค่ะ
ปอกเปลือกออกให้หมดแล้วลองกิน
มันนิ่มๆคล้ายๆฟองน้ำเลยฮะ
อ่า
นี่ครับเป็น หน่อของไอ้ต้นธูปฤาษีนะครับ เนี่ยยอดยอดมันนะครับหักออกมา ตั้งแต่บริเวณส่วนนี้มากินได้หมดเลยครับนกมันจะกินมีรสชาติหวาน นกที่กินก็มีพวกนกอีโก้งนกหนูแดง
เติ้ลบอกว่าน้ำใสแบบนี้เพราะว่ามีพืชชนิดต่างๆช่วยกลั่นกรองค่ะ ที่สำคัญก็คือพืชตระกูลสาหร่าย
ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือดอกของสาลายข้าวเหนียวนะ เนี่ย นี่คือ นี่โอ้ย <laughs> ขาด นี่คือลักษณะของสลายข้าวเหนียวนะ สลายข้าวเหนียว นี่ลองถ้าเรามองไปตามน้ำนะตรงที่มีสลายข้าวเหนียวอยู่น้ำบริเวณนั้นจะใสมากเลยนะ แล้วก็สลายข้าวเหนียวนี่ถือเป็นพืชชั้นสูงนะเพราะมีดอกอะ
มันจะ
สาหร่ายข้าวเหนียว สาหร่ายไฟ สาหร่ายพุงชะโด และสาหร่ายชนิดต่างๆ ล้วนแต่เป็นพืชใต้น้ำที่มีความสำคัญกับระบบนิเวศในทุ่งสามร้อยยอดค่ะ นอกจากช่วยกรองสารพิษ บำบัดน้ำเสียแล้วยังเป็นผู้ผลิต
เห็นไกลๆแล้วตัวเล็กเขียวขาว
และเป็นแหล่งอาหาร ทำให้สัตว์และพืชในพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้ได้พึ่งพาเกื้อกูลกันอย่างสมดุลค่ะ
คุณชโดจะเป็นไงอะพี่
อยู่เดี๋ยวต้องไปดูข้างหน้าลักษณะมัน
เฮ้ยเสียงลิงโก้ง
จะ
ต้นจ๋ากาสานวลเช่าไม่ใช่อย่าง ใหญ่
ใบไม้หนึ่งใบพลิ้วลงเป็นเรือน้อยลอยน้ำไป
อย่างตัวเล็กนี่จะมีสีดำปลายปากปากจะสีเหลือง
มองเมฆลอยลิบไกลใบไม้ใบหนึ่งรำพึงเพลงฝัน
เนี่ยที่ตัดยอดมีเต็มเลยตอนแรกไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
พุ่มพงแนวพฤกษ์ร่มไพรริ้วเรียวยากไกลวิวไปด้วยกัน
พี่เขาให้ร้องไม่ร้องนะตัด
ปลาตัวหนึ่งไฟฝันโบกปีกบินพลันในทะเลดารา นกตัวหนึ่งจำนั้นนกน้อยร้อยพันพร้อมจำนันจาฝูงนกแหวกว่ายธาราฝูงปลาร่อนฟ้าชมดาวผูกพันในทะเลเวลาน้ำฟ้านกปลาเป็นหนึ่งเดียวผูกพันในทะเลเวลาน้ำฟ้านกปลาเป็นหนึ่งเดียว
สำหรับสมาชิกกลุ่มเด็กรักทุ่ง ทุ่งสามร้อยยอดมีความหมายและมีความสำคัญมากค่ะ
เหมือนกับห้องห้องชนิดหนึ่งครับ ห้องเรียนทางธรรมชาติที่ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่ในที่สุดในชีวิตเลยครับ เป็นแหล่งศึกษาหาข้อมูลที่ดูจากของจริงครับ
เหมือนบ้านของเราเองนะเราอยากเจออะไรอยากไปที่ไหนก็ไปได้ ที่นี่เป็นที่ที่มีหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ เราก็อยากรู้อะ
ได้ศึกษาได้รู้เกี่ยวกับแทบทุกวิชาครับ เช่นวิชาวิชาอังกฤษเราก็ได้รู้ว่านกตัวนี้ชื่อภาษาอังกฤษมันอะไร แล้วเราก็เรียนไปในตัว ภาษาไทยเราก็ต้องใช้ แล้วก็พวกลักษณะภูมิประเทศนกมันจะอยู่ยังไงอะไรนี่เราต้องใช้หมดเลย
อยากให้ทุ่งนี้ยังยังอยู่ยังอยู่ยั่งยืนนานต่อไปครับ ให้คงสภาพความเป็นธรรมชาติให้ให้ยังดีอยู่ครับ
แต่ลองถ้าเราไม่มาช่วยกัน ทุ่งสามร้อยยอดก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้นะ ก็วิธีที่ผมคิดว่าจะสามารถทำให้ทุ่งสามร้อยยอดคงอยู่ในสภาพเดิมได้คือ อย่างแรกพวกเราต้องศึกษา พอเราศึกษา พยายามที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ ศึกษาแล้วแล้วเราก็นำข้อมูลนั้นไปเผยแพร่แก่ผู้อื่น เมื่อผู้อื่นรู้แล้วเขาก็จะรู้ว่าทุ่งสามร้อยยอดมันดีอย่างนี้เป็นแหล่งอาหารของเรา ถ้าเรามาทำลายมันซะเพราะนั้นเราก็จะไม่มีแหล่งอาหาร ไม่มีนก ไม่มีปลา และออกซิเจนในในอากาศเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง พอคนพวกนั้นพอพวกชาวบ้านรู้เขาก็จะตื่นตัวและช่วยกันอนุรักษ์
มองด้วยตา ทุ่งสามร้อยยอด คือบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยธูปฤาษี แห้วทรงกระเทียม อ้อแขมจอกแหนสาหร่าย และพืชน้ำชนิดต่างๆ แต่ถ้ามองให้ลึก ทุ่งแห่งนี้คือแหล่งรวมความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์และพืช พึ่งพากันอย่างเกื้อกูล คือแหล่งรวมนกนานาชนิด คือแหล่งประมงสำคัญของท้องถิ่น คือทรัพยากรล้ำค่าของชุมชนคนรักทุ่งสามร้อยยอดทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาค่ะ กลุ่มเด็กรักทุ่งใช้ทุ่งสามร้อยยอดเป็นแหล่งดูนกและศึกษาธรรมชาติค่ะ บ่อยครั้งนะคะก็เป็นวิทยากรให้ความรู้คนอื่น รวมทั้งเป็นพี่เลี้ยงค่ายธรรมชาติด้วยค่ะ ให้ความรู้เกี่ยวกับนก การดูนก รวมทั้งเรื่องราวของพื้นที่ชุ่มน้ำ พวกเขาหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าของเขานะคะซึ่งพื้นที่เหล่านี้กำลังอยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่รุกคืบเข้ามาค่ะ เข้าสู่ช่วงกิจกรรมท้ายรายการของทุ่งแสงตะวันค่ะ ระยะนี้เปิดรับความคิดเห็นนะคะ แฟนๆรายการสามารถเขียนจดหมาย หรือแนะนำเรื่องราวต่างๆเข้ามายังทุ่งแสงตะวันได้ ตามที่อยู่ซึ่งจะอยู่ช่วงก่อนจบรายการนะคะ ตอบจดหมายค่ะ มาจากคุณสุวิทย์ติคำจังหวัดเชียงราย ติดตามรายการทุ่งแสงตะวันมานาน แต่ว่าช่วงหลังเปลี่ยนไปไม่ค่อยจะมีเรื่องราวของวัฒนธรรมไทยหรือวิถีชีวิตชาวบ้าน แน่นอนเลยค่ะ อีกตอนสองตอนที่กำลังจะมาถึงนะคะ จะเป็นเรื่องราวของชีวิตพื้นบ้านไปนู่นเลยค่ะ กลุ่มชาวเขานะคะ หมู่เซอร์ ส่วนคนที่จะติดต่อทุ่งแสงตะวันทางอินเทอร์เน็ตไทยทีวีสาม ดอท คอม ไปที่รายการทุ่งแสงตะวัน ตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงใหม่ ตั้งเป็นกระทู้ ใครอยากจะคุยหัวข้ออะไร ตั้งหัวข้อขึ้นมา แล้วเราก็จะคุยกันในนั้นค่ะ ขอบคุณทุกจดหมายและทุกความคิดเห็นที่เขียนมาถึงนะคะ อาจจะมีบางฉบับได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้าง แต่ว่าพี่ๆก็อ่านด้วยความรู้สึกขอบคุณทุกๆคน ติดต่อทุ่งแสงตะวันเตรียมจดที่อยู่ในช่วงท้ายรายการก่อนจะจบนะคะ หรือติดต่อทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่ สัปดาห์หน้าค่ะ